สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เก็บมะเขือม่วง มะเขือม่วงยักษ์นี่ เก็บมะเขือม่วงยักษ์ของลุงหนวดกินแล้วนะ มาวันนี้แถวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมาบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วย แน่พามาเก็บมะเขือม่วงเฉยๆโอ้ยมีหลายต้นเดี๋ยวก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะ นี่เก็บแบบสั้นๆเลย เก็บแบบสั้นๆง่ายๆเลย เดี๋ยวเขายังติดดอกออกผลอีกนะเนี่ย เห็นไหม นี่เห็นป่ะเดี๋ยว นี
เสือ่ม่วงนี่ติดใจเหลือเกิน
ยัง ติด อีกเยอะเลยเห็นไหมเอาป๊าป๊าถือหน่อย ให้ป๊าป๊าถือ ให้ป๊าป๊าถือป๊าเอียงตะกร้าหน่อยสิเอียงตะกร้าหน่อยอ้าว <laughs> เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเรามาช่วยเก็บ
เห็นไหมครับ
<laughs> ไปแล้วแค่นี้นะ
อืม